สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำป่นกบแจ่วกบนะครับ เห็นหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าทำแบบไหนนะครับ วิธีการก็คือเราจะเอากบนาของเราเนี่ยเอาไปต้มนะครับ ในน้ำสมุนไพรก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกของเรานะครับ ต้มให้เปื่อยเลย พอกบสุกได้ที่ครับพริกที่เราจะตำก็คือจะมีพริกเสียบไม้กระเทียมหอมแดง เสียบไม้แล้วไปย่างไฟให้หอมนะครับ เสร็จแล้วเราแกะเอาดำๆออกแล้วก็มาโขลกให้ละเอียดโขลกให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วก็แกะเอาเนื้อกบนะครับ เอาเฉพาะเนื้อแล้วก็กระดูกอ่อนๆนะครับไอ้แข็งๆเราจะเอาออก เอามาโขลกอีกรอบนึงให้เข้ากับพริกให้ละเอียดนะครับแล้วปรุงรสด้วยผงชูรสผงนัวแล้วก็เติมน้ำที่เราต้มกบนะครับ น้ำปลาร้าเข้าไป แล้วก็ใส่ผักหอม ผักชีเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ง่ายมากวิธีทำป่นกบแจ่วกบนี่ครับสูตรเชฟอาร์ตไปลองทำกันดูครับ อร่อยมากสูตรนี้ ถ้าได้กบนาจะมันมากเลยทำง่ายๆครับผม ถ้ามีผักลวกผักต้มหรือว่าหน่อไม้ต้มเนี่ยจะเข้ากันมากเลยป่นกบสูตรเชฟอาร์ตครับผมไปลองทำกันดู ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ